อืม บ่ายหนึ่ง บ่ายสองบ่ายเอ้ยครบอย่างเนี้ยชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะ <coughs> นี่คือสองชั่วโมงในวันนี้เรานะฮะ มา ไปถึงไอ้ตอนนั้นก็ค่อยลงอีกทีนึงนะฮะ
It's first.
เยี่ยมมากเพื่อน โอ้ เรากดสามเหลี่ยมนั่นไม่ได้เลยด้วย มาดิเพื่อนมาสู้กับพอสตอนนี้ฮะ ไอ้เชี่ยไอ้ท่าเฮงซวยท่านั้นทำไมเราจะแพ้มันเนี่ย โอ้ยยอมแพ้ก่อนทำไม
Lord Shimura should have taught you better.
เฮ้ย พระสอนเจ้าได้ดีแค่นี้เหรอ ตายเวรเนี่ย จี้เลยถ้ากดผิดนะแกไม่มีทางสู้เขาจะได้หรอกบอกให้ โอ้ตายเลยเหรอวะ
Lord Shimura should have taught you better.
เครียดแล้วตอนนี้มือ
It's first.
เดี๋ยวนะยอมตายกันรอบหนึ่งฮะโอ้
Lord Shimura should have taught you better.
เวรเอ้ย โอ้เราก็แค่นี้เองอะสามเดียวโพพอแล้ว <laughs> แต่แกจะรู้สึกเอาไว้ ตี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  อะไรเด้ โอ้ยกดไปทันไหมเอ้ย รอจังหวะลบนิดนึง
Lord Shimura should have taught you better.
โอ้ยมันมันไม่ให้ถ้าเราสวนกลับเลยดีกว่าบ้าเลย อีกจะไม่ได้กินยาเฉยบ้าเลย เอ๋ไม่ทันหรอกเว้ย เดี๋ยวไอ้ท่านี่นะ เอาลองเล่นเป็นสไตล์ดูดิ
Lord Shimura should have taught you better.
อื ม ปวดกระบาลจริงเลยตัวตะเพตัวกระจกนี่วะ ต้องกดท่านี่เราต้องฝึกวิชากัน เดี๋ยว เอา
Ha!
ฟัน
Lord Shimura should have taught you better.
เออตายหลายรอบจังวะ ไปดิเราจำท่านั้นไม่ได้เว้ย เอาโดนกระสุนแค่เดียว เอาจริงเลยเว้ยพี่รอเล่นเฉยนะ ข้าเรียนข้าแค่อยากได้วิชาสเตลเฉย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบอกแล้วไง จะเล่นท่านั้นนะดีแต่บ้านี่ มาดิ โอ้ยมันกระโดดหลบ โอ้โหกระโดดหลบอย่างนี้ก็ สวยดีวะ เฮ้ย เอาใหม่ดิหลบไกลขึ้น สวนกลับสวนกลับ นี่เนี่ยท่านี้
What are you waiting for?
เอ อรออะไรเล่าดู โอ้โหไม่ฟันท่าไม่ตายทีเดียว
Lord Shimura should have taught you better.
โอ้ my god ใหม่ดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งยอมตายก่อนนะพูดนะ ตายก่อน
Ha! Lord Shimura should have taught you better.
โอ้ย ตรงนี้ตายบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยเรา เราไม่เอาเราลองระดับง่ายเรากดเออย่างเดียวฮะ โอเค ถ้าเราผ่านอะไรนี้ไม่ได้โดยการที่เราเราก็จะเก่งทันทีเลย ก็แค่ตั้งสมาธิด้วยความใจเย็นแค่นั้นเอง โอ้ยว่าเต้นท่านี่แรงจังวะ
What are you waiting for?
อีโตอะไรลูกไอ้ดู
Not waiting. Studying. Learning.
มาดิ เฮ้ยไปกระโดดทำไมเนี่ย โอ้ย เอาละเขาตั้งสติสักคนนะ เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยนี่เจ้าดิ จริงกันเลย ดอยพังแน่นอนนี่ นี่เลย นี่ไงเป็นไงล่ะเอาจริงแล้วเป็นไงล่ะ อืม <laughs>
The heavenly strike couldn't save you.
แต่ บทท่าสวรรค์มันลงทันเจ้าเองแล้วไอ้บ้า ลงทันไม่อาจจะช่วยเจ้าได้หรอก เฮ้ยได้ท่าใหม่แล้วเปล่าเนี่ย ถ้าค่ายนี้ได้ก็รู้เรื่องนะฮะท่านผู้ชมเอ้ย อืม แล้วก็ได้ท่าใหม่มาใช้ทีนี้ ว่าจะกดใช้ไอ้ท่านั้นชำนาญแล้วอัพเอ๊ะ
Deserve greater respect than this.
ท่านควรจากโลกนี้ไปอย่างสงบสมจิตท่านตอนนี้นะ ไม่คันจมูกมันจะเอามือเกาเวลาเล่นเลยน่าดู
I promise I'll use Shigenori's technique to protect Tsushima
ข้าขอให้คำมัน ใช้กระบวนท่าของชิเง โนริเพื่อพิทักษ์
against all who would harm it.
ชิชิมะจากผู้ปองร้ายทุกคน อ่าสวรรค์ลงทันสำเร็จแล้วเว้ย ได้ท่าใหม่แล้วจ้า yes อันนี้ก็โหดดิจ้า ได้รับแต้มเทคนิค หนึ่งแต้มแล้วนะ เดี๋ยวสวรรค์ เอาละ ฮ่า